สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกเพชรยินดีณประจำวันพฤหัสบดีที่ 4 ธันวาคม 2568 นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง True4U หมายเลข 24 เริ่มแข่งขัน 18 นาฬิกาเป็นต้นไปจากเวทีมวยราชดำเนินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันนี้กันก่อนครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 102 ปอนด์นะครับเป็นการพบกันระหว่างเจริญบุญเล็กบุรณามวยไทย จะพบกับเจ้าวรพลศูนย์กีฬากุดฉิม ต่อด้วยคู่ที่ 2 ครับชกกันที่พิกัด 112 ปอนด์เป็นทางฝั่งยิ้มสยามทอเทพชุนกวน จะพบกับพลอยมงคลจอเมืองศรี ส่วนคู่รองของรายการครับชกกันที่พิกัด 114 ปอนด์เป็นทางฝั่งแพรวพราวเพชรพราวฟ้า จะพบกับโด่งดังลูกเจ้าแม่ไทรทอง และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 123 ปอนด์เป็นการพบกันระหว่างแคนชัยพันดักรัตนบุรีจะพบกับเพชรรุ่งสกเอกวินนะครับ ก่อนไปดูน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยหลังช่างครับในรายการศึกเพชรยินดีฝากแฟนมวยทุกๆท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปดูน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยหลังช่างพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก 102 ปอนด์นะครับเป็นมวยเวทเล็กๆทางซ้ายมือกางเกงสีแดงครับนี่คือเจริญบุญเล็กบุรณามวยไทยนะครับนักชกวัย 16 ปีมวยจากจังหวัดลำปาง ผลงานฟอร์มหลังของเจริญบุญเล็กครับรายนี้มีชนะที่ 2 เชี่ยวชาญวอุรชานะครับที่รังสิต จากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับเพชรอ่างเปาสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนที่รังสิตแล้วก็หลังสุดชนะคะแนนเจ้าเพชรตะโกเกียรติยอดยิ่งที่รังสิตนะครับเมื่อพฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมาผลงาน 3 ไฟต์หลังที่รังสิตชนะ 2 แพ้ไป 1 ส่วนคู่ชกทางขวามือกางเกงน้ำเงินรายนี้คือเจ้าด่วน 88 หรือวราพลศูนย์กากุดฉิมหรือพอรักบุญนะครับนักชกวัย 22 ปีมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าด่วน 88 รายนี้ก็มีชนะน็อกยกที่ 4 นะครับขวัญใจเกียรติชัยยุทธที่ราชดำเนิน จากนั้นก็มาชนะน็อกที่ 3 กองทัพดาบชิดบังรักครับที่รังสิตแล้วก็หลังจากนั้นครับไปแพ้น็อกที่ 2 ให้กับฉลามชนวอุรชานะครับที่รายการ RWS ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์เมื่อเดือนพฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมาถ้าดูจากผลงานฟอร์มหลังของทั้งคู่ดูแล้วก็คล้ายๆกันครับ คู่นี้พิกัดน้ำหนัก 102 ปอนด์นะครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าเจริญบุญเล็กขึ้นชั่งได้ 101.5 นะครับน้ำหนักนี่มาต่ำกว่าพิกัดนะครับขาดไป 0.5 นะครับครึ่งปอนด์รูปร่างช่วงชกสูง 161 เซนติเมตรปล่อยๆ 51 กิโลกรัม เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่บุรณามวยไทยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าด่วน 88 หรือวราพลมาขึ้นชั่งได้ 104.1 เมื่อเช้าลดไป 2 ปอนด์กับอีกจุด1นะครับรูปร่างช่วงชกสูง 153 เซนติเมตรปล่อยๆ 49-50 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ คู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยตามภาพตามสายตาดูเจริญบุญเล็กจะดูได้รอยกว่าได้เปรียบช่วงส่วนด่วน 88 จะดูเล็กดูสั้นกว่าแต่ได้ทางกว้างทางหนานะครับเนื้อตัวดูแน่นดูเป๊ะทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆดูเจริญบุญเล็กจะใหญ่กว่าวราพลอยู่ประมาณสักโลถึง2กิโลกรัมคู่นี้ก็สดกับเก่านะครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดอยู่ทางฝั่งทางด้านเจ้าเจริญบุญเล็กรายนี้เป็นมวยขวาดักเตะดักต่อยอาวุธแรงลำหักลำโค่นดีต้นนี้อันตรายนะครับลูกหนักลูกแรงดูใช้ได้จังหวะเข้าเบรกเข้าทำก็รัวเป็นชุดเหมือนกันนะครับ ส่วนคู่ชกวราพลหรือด่วน 88รายนี้ก็เป็นรุ่นพี่เป็นมวยซ้ายเตะต่อยอาวุธแรงรำหักลำโค่นดีนะครับหมัดศอกอันตรายเหมือนกันครับเจ้าด่วน 88 ต้นนี้ก็ดูลุ้นได้แต่ถ้ากดไม่หล่นเอาไม่อยู่ปลายๆก็ดูจะลำบากเพราะว่าเกมยาวๆเกมยืดเยื้อเนี่ย มากยกก็มีเหี่ยวมีแฟบเหมือนกันนะครับสภาพร่างกายความสดดูจะเป็นรองนะครับคู่ที่1ของรายการครับคู่นี้ขวากับซ้ายนะครับสดกับเก๋าเชิงชกนี่ก็คล้ายๆกันครับประเภทหนักแรงด้วยกันทั้งคู่เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับผมชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเจริญบุญเล็กนะครับรุ่นน้องครับยี่ห้อบูรณามวยไทยเนี่ยประเภท5ยกอยู่แล้วเดินเตะเดินต่อยจิ้มหน้าจิ้มท้องเจริญบุญเล็กนี่แกนอกได้ในดีนะครับแล้วไฟนี้ดูได้รอยได้ใหญ่ด้วยบทเบียดปะทะกันไปเนี่ยลูกเล็กลูกใหญ่น่าจะมีผลนะครับคู่ที่1ของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเจริญบุญเล็กบูรณามวยไทยมองว่าชนะเจ้าดวน 88 ศูนย์กีฬากุดฉิมนะครับ มาต่อที่คู่ที่2ของรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก112 ปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางซ้ายมือครับนี่คือยิ้มสยามทอเทพชุนกวนนะครับหรือกัปตันเคนบ็อกซิ่งยิมหรือสอบบุญเยี่ยม นักชกวัย 18 ปีจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผลงานฟอร์มหลังของยิ้มสยามรายนี้เป็นมวยฟอร์มสดนะครับเริ่มจากชนะคะแนนเจ้าวราพลศูนย์กีฬากุดฉิมที่รังสิต จากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าเด่นชัยสอสุจิมาวิทย์ที่ราชดำเนินและก็หลังสุดนี้มาชนะที่4เด่นชัยสอสุจิมาวิทย์ย้ำชัยอีกครั้งที่ราชดำเนินเมื่อพฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมานะครับช่วงหลังนี้ฟอร์มดีนะครับชนะมารวดส่วนคู่ชกทางขวามือกางเกงน้ำเงินรายนี้ก็ฟอร์มสดเช่นเดียวกันครับนี่คือพลอยมงคลจอเมืองศรีหรือเจ้าคริสโตไนท์นักชกวัย 18 ปีมวยจากจังหวัดสุรินทร์นะครับผลงานฟอร์มหลังของพลอยมงคลครับเริ่มจากชนะคะแนนเจ้าศักดิ์ประมวลหอจกกุ๊บกุ๊บสุทธิ จากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าเพชรสิริเกียรตินิเวศนะครับที่ราชดำเนินและก็หลังสุดนี้มาชนะที่2เพชรสิริเกียรตินิเวศย้ำชัยอีกครั้งที่ราชดำเนินเมื่อพฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมานะครับคู่ที่ 2 ของรายการถ้าดูจากผลงานฟอร์มหลังต่างฝ่ายต่างก็สดจากไร่มาด้วยกันทั้งคู่นะครับเวทพิกัดน้ำหนัก 112 ปอนด์ครับรุ่นฟลายเวทน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้ายิ้มสยามขึ้นชั่งได้ 112.6 ลด 0.6 นะครับรูปร่างช่วงชกสูง 165 เซนติเมตร น้ำหนักไปปล่อย 52-53 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่กัปตันเคนบ็อกซิ่งที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าพลอยมงคลนะครับมาขึ้นชั่งได้ 112.4 นะครับก็ลด 0.4 นะครับรูปร่างช่วงชกสูง 165 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 57 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจอเมืองศรีที่จังหวัดนครปฐมนะครับ คู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูไม่ห่างใกล้เคียงคู่คี่สูสีดูแล้วป่านหัวตัวเท่าเนื้อตัวดูเป๊ะดูเป๊ะทั้งคู่แต่ว่าน้ำหนักปล่อยๆนี้ต่างกันนะครับน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยดูว่าพลอยมงคลจะใหญ่กว่าเจ้ายิ้มสยามอยู่ประมาณสัก 4-5 กิโลกรัมเลยนะครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับยิ้มสยามนี่ก็เป็นประเภทฝีมือตั้งรับถอยทำนะครับเก็บกันบังโต้ดักเตะดักถีบจุดเด่นของยิ้มสยามยืดหยุ่นเกมดีนะครับมีลุกมีรับทำลายจังหวะคู่ชกเก่งแล้วก็มีศอกที่อันตรายแต่ว่ารายนี้ไม่ชอบของหนักของแรงครับโดยเฉพาะท้องโดนแล้วมีสะดุ้งมีจักรจี้ยิ้มสยามต้องเก็บอาการซ่อนอาการให้ดีนะครับแล้วผลงานฟอร์มหลังของยิ้มสยามเนี่ยส่วนใหญ่จะชกอยู่เวทเล็กนะครับชกอยู่ประมาณ 104 105 106 ไฟนี้ขยับมา 112 ดูจะเสียเปรียบเวทนะครับส่งช่วงทางด้านเจ้าพลอยมงคลครับรายนี้ก็เป็นประเภทมวยขวาดักเตะดักต่อยเก็บกันบังโต้ในก็มีไร่ขันแทงสู้ทักษะอาวุธมวยดีครับมีทั้งนอกมีทั้งในเวทนี้พิกัดนี้ชกอยู่เป็นประจำนะครับดูจะเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับคู่ที่2ของรายการครับคู่นี้อายุอานามไล่เลี่ยกันความสูงความยาวดูใกล้เคียงอาวุธมวยดูคล้ายคลึงแต่เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วมองชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าพลอยมงคลนะครับจังหวะมวยดีครับมีรุกมีรับดักเสียบดักแทงเข่าในของพลอยมงคลแกก็ดูแข็งแกร่งดูแข็งแรงแล้วดูจะได้เวทได้แรงปะทะด้วยเบียดไปเบียดมาเองทีค่าทียืดเยื้อมากยกน่าจะดูดีกว่าคู่ชกนะครับคู่ที่2ของรายการครับมองไปที่เจ้าพลอยมงคลจอเมืองศรีดูว่าชนะเจ้ายิ้มสยามทอเทพชุนกวนนะครับ มาถึงคู่ที่3ครับรองคู่ของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก114 ปอนด์นะครับทางซ้ายมือเกงสีแดงครับนี่คือเจ้าปาคราฟนะครับแพรวพราวเพชรพราวฟ้านะครับนักชกวัย 27 ปีครับมวยจากจังหวัดสุรินทร์ผลงานฟอร์มหลังของแพรวพราวนะครับมีชนะคะแนนเจ้าจาวาชโมซาฟาลีนะครับในรายการ RWS จากนั้นก็มาเสมอกับสิงห์บุรีสสิประภายิมในรายการ RWS และก็หลังจากนั้นครับมาแพ้คะแนนให้กับสิงห์บุรีสสิประภายิมที่รายการ RWS ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์เมื่อเดือนกรกฎาคม 68 ที่ผ่านมานะครับ ช่วงหลังผลงานฟอร์มของแพรวพราวก็ไปเคลื่อนไหวทำร่างกายอยู่ในรูปแบบ 3 ยกนะครับส่วนคู่ชกวันนี้ทางขวามือกางเกงน้ำเงินนี่คือโด่งดังลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับหรือ โด่งดังเพชรประกายจันทร์หรือเจ้าใจสิ่งเดิมนะครับนักชกรุ่นน้องวัย 19 ปีครับจากจังหวัดบุรีรัมย์ผลงานฟอร์มหลังของโด่งดังครับมีแพ้น็อกที่ 4 ให้กับเพชรสวนหลงรถยกนะครับที่รังสิตจากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าจอมพิชิตสิทธิ์ดรชันชัยที่ราชดำเนินและก็หลังจากนั้นมาแพ้น็อกที่ 3 ให้กับเทียนหลวงอึ่งอุบลนะครับที่ราชดำเนินครับเมื่อ พฤษภาคม 68 ที่ผ่านมานะครับ คู่รองของรายการครับคู่นี้เวทพิกัด 114 ปอนด์นะครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้านะครับเจ้า แพรวพราวเนี่ยมา 114.2 นะครับลด 0.2 รูปร่างช่วงชกสูง 164 เซนติเมตรปล่อยๆ 56-57 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีอาคาเดมี่ส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าโด่งดังเนี่ยมา 113.9 ขาดไป 0.1 รูปร่างช่วงชกสูง 168 เซนติเมตรปล่อยๆ 55-56 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกเจ้าแม่ไสทองที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกตามภาพตามสายตาโด่งดังจะดูได้รอยได้ใหญ่ได้เปรียบช่วงนะครับในส่วนของเจ้าแพรวพราวหรือปลาคาร์ฟเนี่ยจะดูเล็กดูสั้นกว่าเนื้อตัวเนี่ยเจ้าแพรวพราวก็ดูใช้ได้ส่วนเจ้าโด่งดังโอ้โหดูแน่นดูเปี้ยแล้วก็ดูเป๊ะเลยนะครับน้ำหนักปล่อยๆดูแล้วก็ใกล้เคียงกันคู่นี้ซ้ายกับขวาสดกับเก่าเลยครับเก่าเกมรุ่นพี่อยู่ตรงฝั่งทางด้านเจ้าแพรวพราวนะครับรายนี้ซ้ายครับดุตับดุดันเตะต่อยอาวุธแรงนะครับแพรวพราวนี่สายบู๊สายลุยนะครับกล้าแรกกล้าชนแล้วหัวใจนี่เกินร้อยแต่ว่าร่างกายความสดนี่จะดูเป็นรองนะครับ ส่งช่วงทางด้านเจ้าโด่งดังรุ่นน้องรายนี้ก็เป็นมวยเตะขวาต่อยขวาวงนอกก็ฝีมือได้ส่วนเขาในมีจับมีขวางแล้วใกล้ๆก็มีศอกอันตรายนะครับโด่งดังจะได้หนุ่มได้สดนะครับอาวุธมวยก็ดูครบเครื่องแต่ว่าช่วงหลังผลงานฟอร์มดูจะลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับโด่งดังไฟนี้เจอรุ่นพี่ครับประเภทดุดันและหนักแรงหัวจิตหัวใจนี่ต้องมั่นคงนะครับถ้าโดนหนักๆโดนเจ็บๆแล้วถอดใจนิดเดียวนี่เสร็จทันทีนะครับคู่ที่3ครับรองคู่ของรายการครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบแล้วครับผมมองชอบไปทางฝั่งทางด้านปลาคราฟนะครับอย่างแพรวๆนะครับรูปร่างเสียเปรียบความสดเป็นรองแต่ว่าหัวใจนี่คมมิดเลยนะครับดูว่าแพรวๆน้ำอึดน้ำทนแล้วก็ธาตุมวยดีครับเวลาเบียดเวลาเสียดสีโดนต่อโดนทีต่อทีเนี่ยลูกบู๊ลูกดุดันดูจะดูดีกว่านะครับ คู่ที่3ครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าแพรวพราวเพชรพราวฟ้ามองว่าชนะเจ้าโด่งดังลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก 123 ปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางซ้ายมือเกงสีแดงครับนี่คือแคนชัยพันดักรัตนบุรีนะครับหรือช่างนุ่นศรีสะเกษนักชกดาวรุ่งวัย 16 ปีครับมวยจากจังหวัดศรีสะเกษผลงานฟอร์มหลังของแคนชัยครับมีแพ้คะแนนให้กับทัศน์ววัฒนสุพงศ์นะครับจากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลแล้วก็หลังสุดแพ้คะแนนให้กับเพชรสองเรราวัยมวยไทยครับที่ราชดำเนินเมื่อตุลาคม 68 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกทางขวามือกางเกงน้ำเงินรายนี้คือเพชรลุงสกเอกวินนักชกวัย 22 ปีจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรรุ่งเริ่มจากชนะคะแนนเจ้าสัตวัฒน์อวัฒนานะครับที่ราชดำเนินจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับสิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่สายทองที่รังสิตและก็หลังสุดนี้ชนะคะแนนเจ้าหยกมรกต ป่าโดอยุธยาครับที่รังสิตเมื่อตุลาคม 68 ที่ผ่านมานะครับคู่เอกนำรายการครับเวทพิกัดน้ำหนัก 123 ปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าแคนชัยมา 123.6 ลด 0.6 นะครับรูปร่างช่วงชกสูง 166 เซนติเมตรปล่อย 60-61 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่พันดักรัตนบุรีที่จังหวัดสุรินทร์ส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าเพชรรุ่งครับมา 123.8 ก็ลด 0.8 รูปร่างช่วงชกสูง 170 เซนติเมตรนะครับปล่อย 59-60 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่สกเอกวินเมื่อช่วงเช้ามาลดกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูว่าเพชรรุ่งครับทางขวามือจะดูได้รอยกว่าได้เรื่อมได้เปรียบช่วงชกนะครับส่วนแคนชัยก็ดูจะสั้นกว่านิดนึง แล้วก็เนื้อตัวดูแน่นดูเปี้ยด้วยกันทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆดูแล้วก็ใกล้เคียงกันคู่นี้ซ้ายกับขวา นะครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่แคนชัยนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะนำปั้มตีนอกได้ในแข็งแกร่งนะครับได้หนุ่มได้สดครับรายนี้แล้วก็อาวุธมวยนี่ดูครบเครื่องแล้วก็จากสถิตินี่ก็เคยชนะมาแล้วด้วย สูงชกทางด้านเจ้าเพชรรุ่งเนี่ยก็เป็นมวยขวานะครับรุ่นพี่ดักเตะดักต่อยอาวุธหนักแรงครับรายนี้กล้าแรกกล้าชนวงนอกวงในเพชรรุ่งแกสู้ทุกลูกนะครับแต่เวลาโดนโต้โดนสวนหนักๆก็มีเอียงมีโครงเครงเหมือนกันนะครับแล้วจากสถิติของเพชรรุ่งเนี่ยเวลาเจอกับมวยซ้ายผลงานมักไม่ค่อยดีครับเหมือนแกจะเก็บซ้ายไม่ค่อยอยู่จะเป็นมวยแพ้ ทางซ้ายไหมต้องมาดูกันนะครับคู่นี้ครับย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤษภาคม 68 นะครับช่วงกลางปีไปแพ้ชนะกันมาที่สนามมวยรังสิตไฟนั้นชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักแตกต่างนะครับแคนชัยชก 122 เพชรรุ่งชก 123 แคนชัยต่อให้เพชรรุ่ง 1 ปอนด์นะครับในไฟนั้นเกมก็จบลงเพียงแค่ยกที่3นะครับเป็นทางฝั่งทางด้านแคนชัยเป็นฝ่ายชนะน็อกไปไฟนี้กลับมาแก้มือล้างตากันอีกครั้งที่เวทพิกัดเท่า 123 ปอนด์นะครับคู่เอกนำรายการครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วผมก็ชอบทางฝั่งมวยที่เคยชนะมาเมื่อครั้งก่อนอย่างทางด้านเจ้าแคนชัยนะครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดนะครับแคนชัยรายนี้นอกได้ในดีแข้งซ้ายของแคนชัยเนี่ยดูจะวางแม่นนะครับซ้ายยาวซ้ายยาวนี่สกัดแรงเลยครับแล้วเข่าในก็มีจับมีขวางนะครับมีเด้งมียัดใกล้ๆมีศอกสลับด้วยโดนต่อโดนน้องทีพีทีเนี่ยน้ำอึดน้ำทนแล้วก็ธาตุมวยเนี่ยดูจะว่ามั่นคงกว่านะครับคู่เอกนำรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านแคนชัยพันดักรัตนบุรีมองว่าชนะเจ้าเพชรรุ่งสกเอกวินนะครับ เดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบในชอบบังช่างศึกเพชรยินดีกันอีกสักครั้งนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเจริญบุญเล็กบุรณามวยไทยนะครับเชิงชกสไตล์คล้ายกันครับแต่ว่าเจริญบุญเล็กนี่จะได้หนุ่มได้สดได้ร่างกายแล้วก็ดูจะได้รอยได้ใหญ่มองว่าชนะเจ้าดวน88หรือวราพลสุนกกุฉิม ส่วนคู่ที่2นี่ออกชอบทางฝั่งทางด้านพลอยมงคลจอเมืองศรีนะครับอาวุธมวยดูแล้วก็คล้ายๆกันแต่ว่าเจ้าพลอยมงคลจะได้เวทได้ ได้แรงปะทะนะครับเบียดไปเบียดมาเองทีคาดทีนี่น่าจะดูดีกว่าคู่ชกครับมองว่าชนะเจ้ายิ้มสยามทอเทพชุนกวน ส่วนคู่รองของรายการออกชกเป็นมวยดาวชาบูไปที่เจ้าปลาคราฟครับแพรวพราวเพชรพราวฟ้าประเภทตุบตับดุดันและหนักแรงหัวใจนี่เกินร้อย แล้วก็โดนต่อโดนทีต่อทีเนี่ยดูว่าหัวจิตหัวใจจะดูมั่นคงกว่าครับมองว่าชนะเจ้าโด่งดังลูกเจ้าแม่สายทองแล้วก็คู่เอกนำรายการออกชกเป็นมวยดาวหมู่กระทะไปที่เจ้าแคนชัยพันดักรัตนบุรีเตะซ้ายจิ้มซ้ายนอกได้ในเหนียวแน่นเบียดเสียดสียืดเยื้อและยาวเนี่ยไปปลายดูว่าจะมั่นคงกว่ามองว่าชนะเจ้าเพชรรุ่งสกเอกวินนะครับก็จบเลยนะครับกับชอบหลังช่างครับในรายการศึกเพชรยินดีประจำวันนี้แฟนมวยชอบใครครับชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านนะครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ